มดดำ-กรรชัย ยืนยันนิสัยที่แท้จริงญาญ่า หลังถูกโยง นางเอกลูกครึ่ง ดังแล้วเหวี่ยง สืบเนื่องจากปริศนาอักษรย่อจากเพจดังเจ๊มอย108ว่าด้วยเรื่องของนางเอกลูกครึ่งดังแล้วเหวี่ยง วีน มาสาย บลาบลาบลา จนทีมงานถึงขั้นเอือม ซึ่งเจ๊มอยไม่ได้ระบุว่านางเอกคนนั้นคือใคร แต่ระบุรายละเอียดว่า ดารา นางเอกก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง มีดีไม่ดีปะปนบ้าง อาทิ เวลาทำงานก็มีบ้างที่เหนื่อย แล้วอยากงอแง มาสาย ขอเล่นมือถือ ไถเฟซบุ๊ก คุยแชทกับเพื่อน บลาบลาบลา เกิดเป็นนางเอกจะให้มีแต่ภาพดีๆ ไม่มีงอแง เป็นไปไม่ได้จ้ะ อยากร่วมงานกับนางเอกดังต้องทำใจเรื่องนี้บ้าง มาสาย เริ่มงานช้า แต่จะให้แม่เร่งทีมงานถ่ายให้เสร็จตามเวลา นิสัยเกเรแบบนี้ขอสักครั้งหนึ่งละกัน ทีมงานอาจจะสะดุ้งกับพฤติกรรมของนางเอกบ้าง เพราะขัดกับลุคใสๆที่เคยเป็น แต่ความดีความน่ารักความใจบุญก็น่าจะทดแทนกันได้บ้างไม่ใช่หรอ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเสียงส่วนใหญ่ต่างพุ่งเป้าไปที่นางเอกซุปตาสาวญาญ่าอรัสยา งานนี้รายการข่าวใส่ไข่ มดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัยเปิดเผยว่าไม่ใช่ญาญ่าแน่นอน เพราะน้องเป็นคนตรงต่อเวลา บางครั้งก็มาก่อนเวลาด้วยซ้ำ ทำงานเต็มที่ตลอด ทำงานเสร็จก็ไม่เคยบ่นเลยทางด้านแฟนคลับของสาวญาญ่าก็กางปีกปกป้องและยืนยันว่าถ้าใครที่กล่าวว่าเป็นน้องญาญ่าบอกเลยว่าฉันเป็นเมนน้อง อยู่ในวงการมาเป็น10 ปี ไม่เคยมีข่าวเสียหาย ผู้ใหญ่รักเจ้าของแบรนด์ต่างๆ เลือกใช้ ถ้านับโฆษณาคือเยอะที่สุดณตอนนี้ และคุณอก็ปลื้มและกล่าวด้วยตัวเองว่าเป็นติ่งน้อง ยังรักใคร่เอ็นดู ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นน้องได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ